พิธีบำเพ็ญกุศลชาตกาล 95 ปี พระธรรมวิสุทธาจารย์ คูณ ขนฺติกมหาเถระ อดีตเจ้าอาวาสวัดหนองแวงพระอารามหลวง อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 9 อดีตที่ปรึกษาประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ วันเสาร์ที่ 27 มกราคม 2567 เวลา 7 นาฬิกา ณ ชั้นที่ 1 พระมหาธาตุแก่นนครอนุสรณ์สาธุชน วัดหนองแวงพระอารามหลวง ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลชาตกาล 95 ปี พระธรรมวิสุทธาจารย์ คูณ ขนฺติกมหาเถระ อดีตเจ้าอาวาสวัดหนองแวงพระอารามหลวง อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 9 อดีตที่ปรึกษาประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ โดยมีพระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองกุง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดหนองแวงพระอารามหลวง ผู้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยพระเทพพุทธิมุนี เจ้าอาวาสวัดศรีจันทร์พระอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นธรรมยุต พระเถรานุเถระ พระภิกษุสามเณร คณะศิษยานุศิษย์ อุบาสกอุบาสิกา และสาธุชนชาววัดหนองแวงเข้าร่วมพิธี เวลา 7:10 น.พระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองกุง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดหนองแวงพระอารามหลวง ประธานฝ่ายสงฆ์ จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย และจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยหน้าโกศศพ เจ้าหน้าที่อาราธนาธรรม เวลา 7:15 น.พระสงฆ์10 รูป สวดพระพุทธมนต์ พระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองกุง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดหนองแวงพระอารามหลวง ทอดผ้าไตรบังสุกุล10 ไตร พระสงฆ์10 รูป พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล จากนั้นคณะศิษยานุศิษย์ อุบาสก อุบาสิกา ถวายจตุปัจจัยไทยทาน พระสงฆ์ทั้งนั้นอนุโมทนากถา กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล รับพร จากนั้นพระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองกุง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดหนองแวงพระอารามหลวง ตักบาตรแก่พระภิกษุสามเณร วัดหนองแวงพระอารามหลวง เป็นเสร็จพิธี ทั้งนี้เวลา 7:49 นาทีพระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองกุง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดหนองแวงพระอารามหลวง และศิษยานุศิษย์ร่วมทำพิธีไถ่ชีวิตโคกระบือจำนวน2ตัว